จีนเขาก็ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับเขาก็จะดึงให้ ทิเบตเนี่ยอยู่ในอุ้งมือเขาให้ได้นะครับจนมาถึงเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับหรือว่าเขตปกครองตัวเองนะครับของชาวทิเบต ห้ามวุ่นวายเดี๋ยวเวลาเข้าวัดต่างๆครับพี่ๆที่พี่ฟ้าลุงได้บอกเราเมื่อวาน จำได้ไหมพวกกระป๋องออกซิเจนต่างๆเขาจะไม่ให้เอาไปเลยนะครับไฟแช็กนะอะไรที่นะคิดว่าจะ ทำให้อ่าเกิด เอาไว้ที่รถรถดาวจามรีครับด้านหลังจามรีจามรี ขวามือนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นทั้งจามรีแพะแกะนะครับที่นี่ก็นะ เลี้ยงกันแบบอิสระเลยนะครับเลี้ยงแบบอิสระเลยนะครับ หิวกันหรือยังครับ
Is that we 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 have two table two table two table
Yes, yes, of course.
โอเคนะครับเดี๋ยวของเราเดี๋ยวจะนั่งกันเป็นสองโต๊ะนะครับแบบนี้น้องก็เดี๋ยวเบิร์ตขออนุญาตจะแบ่งโต๊ะให้เลยนะครับนะเวลาทานข้าวนะครับนะในทุกๆมื้อนะครับ